เป็นเรื่องราวความผิดพลาดจากการซ่อมรถที่ถูกนำมาเผยแพร่ต่อในสังคมออนไลน์ โดยชายหนุ่มคนหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านกลุ่ม Mazda 2 Club กลุ่ม Mazda 2 รถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมปี 2022 หลังจากที่นำรถไปซ่อมมา ปรากฏว่ายี่ห้อรถกลับเปลี่ยนไป โดยผู้โพสต์เขียนข้อความระบุว่าแรกก็ขับ Mazda พอไปเคลมสีมาเท่านั้นล่ะครับ มาดัสเฉย 3 เดือนเพิ่งจะสังเกต ซึ่งภาพรถดังกล่าวเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากการเรียงตัวอักษรของยี่ห้อรถ ซึ่งต้องเป็นคำว่า Mazda แต่กลับกลายเป็นตัวอักษรถูกเรียงใหม่เป็น Madas หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากนับพันครั้ง ล่าสุดโผล่อีกคัน ชายหนุ่มอีกคนโพสต์ภาพรถ Mazda 2 ผ่านทาง Facebook พร้อมเขียนข้อความระบุว่า เห็นข่าวเลยลองไปดูรถตัวเองเล่นๆ ทำสีที่ศูนย์มา 4 เดือนแล้ว นี่ถ้าข่าวไม่ดัง กูคงขับมาสัตว์จนขายเลยมั้ง